กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page TikTok Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง สังคมคนไทยไม่อ่านหนังสือ ไม่ฟังคนที่มีความรู้แต่ดูหน้าคนพูด ดูหน้าคนที่ตัวเองเชื่อถือศรัทธา ที่สำคัญที่สุดก็คืออำนาจนิยม เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ ชาติไทยนี่ถูกบิดเบือนมายาวนาน แค่บิดเบือนว่าใต้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีอุโมงค์ของพวกยวนแก้วมาขุดไว้ และซ่องสุมอาวุธเพื่อจะล้มล้างราชบัลลังก์ คนที่เป็นชาวบ้านเชื่อผมไม่ว่าแต่ว่าพวกศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลายคนยุคนั้นเช่นศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุทิศนาคสวัสดิ์แกก็เชื่อเป็นตู่เป็นตา ว่าใต้สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตามที่หนังสือพิมพ์สยามดาวสยามหนังสือพิมพ์มากมายครับที่เป็นขวาจัด รับจ็อบ พาดหัวแกก็ไปออกโทรทัศน์ช่องห้า กับนายทหารพันโทอุทานสนิทวงศ์บอกว่าใต้อุโมงค์ท่านเห็นเลยโอ้โหมีการขนอาวุธเข้ามา บ้าไหมครับท่านที่เคารพ ทุกวันนี้ก็มีอาจารย์หลายคนนะครับเพื่อนเพื่อนผมหลายคนนะไอ้พวกธรรมศาสตร์รุ่น สองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหก เนี่ย ตำแหน่งใหญ่โตมันก็ยังเชื่อว่าใต้อุโมงค์นะมี อาวุธมากมายเหลือเกิน ซ่องสุมมา จากพวกยวนแก้ว <laughs> เสร็จแล้วก็สมเหตุสมผลครับทหารตชดมาฆ่า พวกประท้วงตาย หลาย คนทีเดียว เช็คๆแล้วก็เกือบร้อยศพแหละข่มขืนชำเราด้วยซ้ำไปแล้วใช้ประชาชนที่ถูกปลุกระดมให้เกลียดชัง มาทำร้าย ประวัติศาสตร์หน้านี้เขาเจตนาที่จะให้ บรรดานิสิตนักศึกษาและเยาวชนกลัว และไม่กล้าที่จะ ต่อสู้เรียกร้องเพื่อให้ได้มาซึ่งนี่สามนิ้วสามนิ้วไอ้สามนิ้วนี่ผมจะเล่าอีกทีครับท่านที่เคารพครับว่า ผมเองนี่ในอดีตเป็นวิทยากรของกระทรวงมหาดไทยเชิดชูเกียรตินะครับ เป็นทั้งวิทยากรกอรมนจนกระทั่งได้รับยศเป็นนายหมวดเอกหัวหน้ากออกอรมนปฏิบัติการจิตวิทยามวลชน ก็เรียกไอ้เพื่อนเพื่อนผมนี่แหละว่ามึงไปอยู่ทำไมในป่า เสรีภาพเสมอภาคพาราดอนภาพไปอยู่ในป่า นอนกลางดินกินกลางทรายกลางภูเขาต้องหวาดระแวงจะฆ่ากันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เรื่องหรอก อุดมการณ์ที่คิดว่าจะปักธงกลางสนามหลวงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มันเป็นความขวัญ สร้างวิมานในอากาศออกมาเหอะสามนิ้วสามนิ้วนี่ผมยกอย่างนี้นะเป็นปีศูนย์นะผมกันไว้ หนึ่งเสรีภาพ เสรีภาพนี่ไม่ต้องอธิบายกันมากครับท่านที่เคารพไม่ใช่ว่าใครๆจะเข้าใจง่ายนะ คนผิวดำนี่ชัดที่สุด คนที่เป็นทาสเขานี่ชัดที่สุด และคนที่เป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยนี่ชัดที่สุด ผมถึงประกาศประกาศเอกราชมหาดไทย ให้เป็นข้าราชการที่มีสมองมีมือของตนเองประเทศจึงจะได้พัฒนาไม่ใช่รักนายจะได้ดีกว่ารักงาน และรักประชาชน ต้องรักประชาชนให้มากกว่ารักเจ้านายต้องรักกฎเกณฑ์พระราชบัญญัติพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกาและเคารพบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ โอ้โหพูดแล้วไม่เข้าใจหรอกครับท่านที่เคารพ ผมก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าไอ้คนที่ไม่มีเสรีภาพเนี่ย มันแย่ที่สุดแค่วันเดียวนี่มันก็แย่เหมือนพวกที่อยู่ในคุกอ่ะไม่มีใครอยากอยู่ในคุกหรอกอยากออกมาทุกชั่วโมง แต่ก็ออกมาไม่ได้เพราะมีโซ่ตรวนและคือขา แต่คนนอกคุกที่เป็นทาสพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านก็ ไป เสด็จพระราชดำเนินกลับมาจากเมืองนอกเมืองนาฝรั่งบางค่าเขาดูถูกว่าประเทศไทยนี่ครึ่งคนครึ่งสัตว์เที่ยวคลานไปหาพระนางเจ้าวิกตอเรียไปคลานเข้าหา จักรพรรดินโปเลียนที่สาม ก็เลยอับอายครับองค์ก็ทรงประกาศเลยเลิกทาส ระยะแรกก็เลิกหมอบคลานก่อนในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก แล้วก็หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ประกาศเลิกทาสเด็ดขาดเลยว่าชาวสยามไม่มีทาสอีกต่อไปเป็นพระบรมราชโองการมารพระบัณฑูรสุรสิงหนาททรงดำรัสเหนือเกล้า เป็นกฎหมาย ไม่มีเลขแปดอยู่ข้างบนนะครับทันทีเลย นี่คนรู้จริงมันต้องพูดแบบผมนี่แต่นี่นี่ไอ้ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กำมะลอยพวกด็อกเตอร์ที่มันไม่ได้เรียนทางรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองมันเป็นด็อกเตอร์ทางด้านผ่าตัดแปลงเพศ มันจะรู้เรื่องได้ไงครับท่านและมันมาอวดเก่งทางการเมืองไอ้พวกทนายความหางอึ่งมันก็ไม่มีความรู้หรอกต้องยอมรับ ผมนี่ยอมรับกับลูกชายผมเขาจบวิศวะคอมพิวเตอร์ปริญญาตรีปริญญาโทเป็นนักบริหารเทคโนโลยีได้รางวัลที่หนึ่งของโลกอย่างนี้ผมยอมรับ เพราะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทำโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยเป็นจะขอเราชนะก็ทำไม่ถูก นี่คือจริงสิ่งที่ ลูกผู้ชายมันต้องยอมรับแต่ประเทศไทยมันไม่ยอมรับสิพอมันเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มันไปจ่ายครบจบแน่ซื้อมาที่ไหนก็ไม่รู้มันก็อวดเก่งไปทุกเรื่อง นี่บางคนนี่ตอนนี้เที่ยวเขียนเรื่องว่า พระราชินีหรือจักรพรรดินีอลิซาเบธของอังกฤษไปประชุมร่วมรัฐสภาอังกฤษนอร์เวย์กษัตริย์นอร์เวย์ไปประชุมร่วมรัฐสภามันผู้ทรงเดช มันไม่รู้เรื่องโอลิเวอร์ครอมเวลล์ซึ่งเป็นสสเป็นแม่ทัพของฝ่ายประชาชนที่ได้รับการเลือกตั้ง เป็นผู้แทนราษฎรเขาสู้กันระหว่าง Parliament System Concept กับ Divine Right of King Concept สู้กันตั้งสิบกว่าปีครับในที่สุดพระเจ้าชาญก็ต้องยอมแพ้และก็ให้สิทธิว่าสภาเป็นที่อยู่ของผู้แทนประชาชนพระราชามิอาจเข้าไป เสด็จพระดำเนินหรือเสด็จประทับได้ เพราะว่าเขามีหลักคือ ไม่มีที่นั่งให้พระมหากษัตริย์อังกฤษเพราะฉะนั้นระบบรัฐสภาอังกฤษเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญไม่มีลายลักษณ์อักษรนี่เป็นการต่อสู้และชัยชนะของโอลิเวอร์ครอมเวล ทีนี้ไอ้พวกไม่เรียนหนังสือมันไม่จบทางด้านรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองปรัชญาการเมืองแบบผมเนี่ย ผู้นำลักษณะดีเด่นสอบมหาดไทยก็ชนะลูกปลัดกระทรวงบรรจุที่สามจะได้ที่หนึ่งก็เขียนเนี่ย มันบอกได้ที่หนึ่งก็ยังไม่เก่งสู้ไอ้พวก สำรองไม่ได้ไอ้มานิตวัฒนาเสนที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่ามันมาเป็นปลัดกระทรวงมันบอกเป็นปลัดกระทรวงต้องเก่งผมว่ามันเก่งบ้าอะไรมันมีอะไรวัดหาปลัดกระทรวงสอบปากเปล่าก็แพ้ผมมาเล่นเส้นในเนวินนะดิ <laughs> ไอ้คนไทยมันก็ไม่ค่อยยอมรับหรอกครับ เพราะฉะนั้นสรุปความวันนี้นะครับวันจักรีนี่ผมก็อยากจะบอกให้พี่น้องประชาชนติดตามรับฟัง ไม่ต้องรายการผมต้องรายการใครก็ได้ไอ้พวกที่อ้างสิบสี่ตุลาไอ้พวกออกเดมออกเดิมนะมันปัญญาอ่อนหลายคนมันพูดอย่างผมไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ได้เรียนทางด้านที่ผมเรียน มันก็อาศัยช่วงจังหวะอ้างไปอย่างนั้นแหละ ตอนจัดเวทีมันก็ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักศึกษาแบบผม ขอดูดิตำแหน่งมันมีบ้างหรือเปล่าปีสองห้าหนึ่งห้าหนึ่งหก ไม่มีหนึ่งเจ็ดก็ไม่มีหนึ่งแปดก็ไม่มีแล้วเรียกว่าไอ้พวกผสมโรง นะครับบางพวกก็ทำตัวเป็นว่าผู้ผู้ถูกจับกบฏนี่คนที่ช่วยให้มันออกมา ผมเสกสรรสวัสดีจิรนันท์เนี่ยให้มันออกมาธีรยุทธ์มันต้องมาหวัดดีพวกผมว่าทำให้มันออกมาจากคุก มันทรยศอีกไม่ทันถึงวันมันไปด่าเสกสรรที่เขาดินแล้วนี่คือความจริงที่ไอ้พวกเดิมเดิมมันไม่มีความจริงเรื่องนี้หรอกเพราะมันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์บางคนอยู่ต่างประเทศมันมาอวดว่ามันเป็นพวกตุลา โกหกทั้งนั้นแหละแล้วมันก็ต้องการเหยียบคนที่จริงจังแบบผมเนี่ยให้อยู่ใต้ตีน ใน <laughs> สุดประชาชนก็ถูกบิดเบือนไม่รู้เรื่องรู้ความจริงหรอก คนไทยชอบไอ้เรื่องบิดเบือนเนี่ย เพราะไปเอาตำแหน่งที่มันได้มาจากการอุปถัมภ์เช่นเป็นรัฐมนตรีเป็นสสจากระบบอุปถัมภ์พอขึ้นเวทีมันก็แพ้ผมหมดไอ้พวกนี้แค่มาจัดคลิปมันยังไม่ทำงานเลยเพราะฉะนั้นวันนี้จตุพรพรหมพันธ์ทำท่าจะไปไม่ไหวเพราะพี่ดุลเขียวบริบูรณ์โอเคละลูกเสียแต่ว่าไป เจรจากับทหารตั้งแต่พลเอกสุจินดาคราประยูรมากไปเพราะฉะนั้นพอวันนี้จะสวนกระแสเด็กมันไปแล้วนู่นน่ะสามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วพโบพม่าเขามากันหมดแล้วคนที่ต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยเรื่องการปกครองแบบนี้ เสรีภาพเสมอภาคสิทธิ ของประชาชน ภราดรภาพ เขาไปไกลแล้วโลกมันพัฒนาไปแล้วมันไม่ใช่เป็นพาร์ทเวิร์นจตุพรพรหมพันธ์ก็ แค่วันที่สองก็เริ่มแย่แล้ว เพราะฉะนั้น รายการของเรานี่ก็พูดความจริงไว้ถ่วงไว้ ถ้าท่าน ที่คิดจะสู้เพื่อประชาชน ยังไม่เข้าใจเรื่อง ปัญจายาตของเนปาลพีพิกรมราชาเทวะไม่เข้าใจเรื่องการต่อสู้ของโอลิเวอร์คอมเวลไม่เข้าใจเรื่องสิทธิเรียกร้องของดรมาร์ตินลูเทอร์คิงจนกระทั่งถูกยิงตาย แล้วไม่เข้าใจเรื่องชัยชนะของบารักโอบามาคนเคนยามาเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของอเมริกาเลิกพูดเถอะไอ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแกเป็นไปเรื่อยๆและในที่สุดแกก็ฆ่ากันเองแหละทหารนะไม่ต้องไปรีบร้อนต้องเริ่มปัวอึ้งปากรบอกพวกผมว่านี่คุณจะมาประท้วงทำไมจอมพลถนอมบวชพระมานี่เขาจะมาฆ่าพวกคุณไอ้พิเชษอำนาจวรประเสริฐมันไม่เชื่อมันเป็นนายกอมทมันดื้อรั้น อยากจะประท้วงไปพังประตูเข้ามาในที่สุดถูกยิงตายหมดตามแผนสวัสดีครับ